เป็นกำลังใจให้คุณแม่ใหม่ในอังกฤษ mom Mai lifestyle Thai-UK ด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากติดตามด้วยเนาะถ้าเผลอเข้ามาแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วย Please subscribe, like and share โอเคค่ะทุกคน คุณแม่ก็ในระหว่างที่เอาปลาเข้าไปอบเนี่ยนะคะ ครึ่งชั่วโมงเนาะคุณแม่ก็จะตำส้มตำ <laughs> คุณแม่จะบอกว่าส้มตำที่กินไป2วันแล้วนะทุกคนซื้อมาไอ้มะละกอซื้อมาเท่าไหร่ 4.9 ปอนด์หรืออะไรประมาณนี้แหละไม่ถึง 5 ปอนด์เนาะกินไปตำไป2รอบแล้วนะคะ แล้วยังมีมะละกอเหลืออยู่ คุณแม่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวมันจะได้อีกรอบนึงเนี่ย ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะตำส้มตำกินเนาะทุกคนก็จะกินแบบง่ายๆนั่นนะคะกับปลาเนาะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าปลาจะกินได้หรือเปล่า เพราะว่า ปลามัน2วันแล้วอะเนาะที่เอาออกมาจากช่องฟิตอะจริงๆไม่ควรจะเขาบอกว่าถ้าเอาออกมาจากช่องฟิตเนี่ยควรจะ ทำกับข้าวในภายใน 24 ชั่วโมงเนาะแต่คุณแม่นี่ 48 ชั่วโมงแล้วเนาะทุกคนเออก็นะคะ ก็ลองอบดูเนาะทุกคนเออวันก่อนเนี่ยคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่ shut the door ได้ไหมคะลูก Honey, can I shut the door? Okay, thank you. ลูกดูการ์ตูนอยู่ที่ ห้อง conservatory room เนาะทุกคนเสียงมันจะดังนิดนึงเพราะว่าคุณแม่เปิด hood เนาะทุกคน จะเล่าว่าอะไรอ่ะ เกี่ยวกับว่า คิดดีๆเนาะก่อนที่จะ มีสามีมีอายุเนาะทุกคนก่อนที่จะ แต่งงานกับคนมีอายุนะคะ จริงๆมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละค่ะทุกคนเนาะ เอาเราพูดถึงข้อเสียก่อนแล้วกันเนาะบางทีเนี่ย ด้วยความที่ว่ามันช่องว่างระหว่างวัยอะทุกคนเนาะอย่างคุณแม่กับสามีเนี่ยคืออายุห่างกันมากเนาะ20กว่าปีอะค่ะคือ เหมือน mindset อะค่ะมันจะแบบว่า มันจะคิดแบบคนละแบบกันเนาะไม่เหมือนไม่ค่อยลงรอยกันอะทุกคนเออประมาณนี้เหมือนเขาก็แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าแบบใครผิดใครถูกเขาผิดหรือว่าเราถูกหรือว่าเขาถูกเราผิดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนคือมันเหมือนมันคิดไปคนละแบบอะค่ะเนาะด้วยความที่ว่ามันเหมือนมันคนละ generation อะเนาะทุกคนเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะเนาะบางทีเนี่ยก็ต้องดูใจกันนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะคือคิดให้ดีๆนะคะ อันนี้คืออย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่อง mindset เนาะทุกคนนะคะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะก็คือ พอด้วยความที่ว่าอายุแตกต่างกันมากอะไรเงี้ยค่ะเขาก็อายุมากกว่าเราเยอะอะไรเงี้ยคือความต้องการแบบความรู้สึกแบบทางเพศอะไรเงี้ยทุกคนเออคุณแม่จะบอกว่าอันนี้ก็คือ18บวกเนาะทุกคน <laughs> 18บวกเนาะก็แบบ มันจะน้อยอะทุกคนเออมันจะน้อยนะคะทุกคนเนาะเออนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ แต่ว่าเราก็จะมีความสุขในทางด้านอื่นๆนะคะคือเนาะทางด้านอื่นๆเราก็สามารถที่หาความสุขในแบบว่า เป็น Family Time อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะในด้านอื่นๆนะคะไปเที่ยวหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องอย่างว่าเนี่ยมันก็จะแบบ น้อยเนาะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนถ้าเปรียบเทียบกับแบบว่าแบบหนุ่มสาวอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเคมีด้วยถ้าเกิดว่าเคมีของสามีภรรยาเนี่ยคือแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงคือภรรยาก็ไม่ค่อยแบบเรื่องอย่างว่าก็ไม่ค่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเคมันก็อยู่กันได้ค่ะคือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนหาแบบ หาอะไรทำร่วมกันที่เป็นกิจกรรมครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยทำร่วมกันมันก็จะทำให้เพิ่มแบบ มันก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเนาะทุกคนประมาณนั้นนะคะค่ะ แล้วอะไรอีกอะ หนึ่ง mindset เนาะสองเรื่องอย่างว่าเนาะค่ะแล้วก็ สรุปก็คือมีสองอย่างเนาะที่คุณแม่คิดออกตอนนี้เนาะทุกคน <laughs> ก็คือ mindset เนาะทัศนคตินะคะอย่างแรกอย่างที่สองก็คือเรื่องอย่างว่าเนาะค่ะ ก็ เนาะสองอย่างนะคะแต่ว่า ที่คิดได้เนาะในตอนนี้นะคะทุกคน <laughs> คือแล้วแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีนะคะของการที่ว่าเราคบคนมีอายุนะคะก็คือเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่เนาะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เขาจะมีการวางแผน ชีวิตเนี่ยที่ค่อนข้างจะแบบว่าดีกว่าเรานะคะเนาะค่ะทุกคนมันก็จะมีข้อดีในส่วนตรงนี้เนาะแต่ว่า ก็ยังไงเนี่ยก็แล้วแต่สำหรับคนที่คิดจะคบที่ฝรั่งหรือคนไทยก็แล้วแต่ที่มีอายุแตกต่างกันมากๆเนี่ยก็คืออยากให้ลองคิดแล้วก็คิดให้ดีๆแล้วก็บางทีการใช้ชีวิตแบบอยู่ด้วยกัน แบบ ศึกษาดูใจกันนานๆนะทุกคนนะคะเนาะค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของคนมีอายุก็คือว่าเขาจะมีการวางแผนชีวิตที่ดีอย่างเช่นว่าบางทีเนี่ยก็คือเข้าใกล้วัยเกษียณแล้วเขาก็จะมีเงินเก็บหรือว่ามีทรัพย์สินมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ มีความมั่นคงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะค่ะเขาจะมีความเป็นเขาเรียกอะไรผู้ใหญ่แล้วก็คิดอะไรก็คิดแบบรอบคอบกว่าเด็กๆอะเนาะค่ะแต่มันก็มีนะคนที่อายุน้อยน้อยกว่าหรือน้อยกว่าเราแต่ว่าเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นะคะก็มีเนาะทุกคนค่ะยังไงก็แบบเลือกดีๆเนาะก่อนที่เราจะ เนาะจะตัดสินใจแบบลง ปลงใจกับใครสำหรับ อันนี้ก็คือคุณแม่ก็มาให้แนวคิดเนาะมาให้แนวคิดเฉยๆอะค่ะเพราะว่า เผื่อจะเป็นประโยชน์เนาะกับคนกับสาวๆแบบสายฝออะไรเงี้ยค่ะทุกคนเดี๋ยวยังไง คุณแม่ขอไปดูปลาก่อนนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวปลาจะไหม้หรือเปล่าเนาะค่ะ เนาะฝากไว้อะค่ะค่ะ คือว่าเมื่อกี้ที่บอกว่า หากิจกรรมทำร่วมกันเนาะทุกคนแล้วก็ พอคนเราเนี่ยอายุแตกต่างกันเนี่ยไลฟ์สไตล์เนาะก็จะแตกต่างกันด้วยเนาะทุกคนดังนั้นเนี่ย มันเหมือนมันจะต้องแบบว่าเหมือนมี space อะทุกคน บางครั้งเนี่ยเราก็จะมี space ของเราเนาะเราต้องการแบบเวลาเนาะเพราะว่าเราชอบอะไรที่แบบแตกต่างจากเขาเนาะเขาก็ชอบแตกต่างจากเรานะคะ ก็คือเหมือนให้ space นะคะ ให้พื้นที่ให้เขาเนี่ยได้ไปทำกิจกรรมที่เขาชอบเนาะอย่างเช่นเขาชอบไปจิมหรือว่าเขาชอบไป hiking หรืออะไรเงี้ยก็คือโอเควันไหนแบบเขาก็ไปกับกลุ่มเพื่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเราเนี่ยบางทีเราชอบทำ YouTube โอเคแล้วก็แบบทำ YouTube อยู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะทุกคนหรือไปกับกลุ่มเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วก็มันจะมีเวลาที่แบบว่าเวลาที่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวกับพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไป day trip หรือไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นว่าอะถ้าเรารู้ว่าสามีเราเขาชอบเหมือนไปทริปไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ เนาะก็คือเราก็จะให้อิสระเขาในการที่ว่าโอเค คุณซื้อทริปแล้วคุณไปเลย คุณไม่ต้องแบบ worry เกี่ยวกับฉันเนาะแบบว่าไม่ว่าจะ1เดือน2เดือนโอเค ถ้าคุณมีเวลาคุณมีวันหยุดแล้วคุณมีเงินเนาะก็คือคุณไปเที่ยวเลย เราจะไม่จำกัดว่าเฮ้ยเป็นสามีภรรยาเนี่ยต้องอยู่ด้วยกัน stick อยู่ด้วยกันตลอดเวลา all the time เนาะก็คือมันทำให้มันอึดอัดอะบางทีมันทำให้ความสัมพันธ์ของแบบเราอึดอัดบางทีอยู่ด้วยกันแบบมากๆเยอะๆเนี่ยมันก็จะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนแบบว่าก็คือ แบบนั้นนะคะคือแก้ปัญหาไม่ใช่เชิงว่าแก้ปัญหา ก็คือให้อิสรภาพในซึ่งกันและกันเนาะว่าการแต่งงานเนี่ยเป็นสามีภรรยาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดเวลา อันนี้คือในมุมมองของแม่นะทุกคนเออบางทีบางคนอาจจะชอบว่าเฮ้ยทำไมแบบเอ้ยแต่งงานแล้วทำไมแบบว่า ให้ปล่อยให้สามีแบบไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียวหรือให้ไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวอะไรเงี้ยถ้าในมุมของแม่คือ เราให้ใจเขาโอเคเราให้เขาเรียกความไว้วางใจเขาเนาะเราแบบ trust ในตัวเขาอะไรเงี้ยค่ะคือเราให้เขาไปทำในสิ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เขาแบบยิ่งรักเรามากขึ้นหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่านะคะก็ไม่รู้เนาะแต่สำหรับในมุมของคุณแม่โอเคนะแล้วก็อย่างเช่นว่าอย่างวันก่อนเนี่ยคุณแม่ก็ไปแบบเริ่มเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยคุณแม่จะไม่อยากออกไปเที่ยวไปโซเชียลหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอกนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มคิดเพราะว่าแต่สามีก็ให้โอกาสตลอดคือเหมือนประมาณว่าเขาบอกว่า เพราะว่าเขาเป็นคนชอบแบบว่าไปดื่มแบบ แต่เขาก็ไม่ค่อยกลับดึกนะคะ คือเขาก็จะไปกับในกลุ่มเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ย เราก็ให้เขาไปแบบไปเที่ยวหรือไปดูคอนเสิร์ตหรือไปทานอาหารเย็นอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบ คือเราก็ให้เขาแบบเต็มที่อะไรเงี้ยกับเพื่อนเขาถ้าเขาแบบอยากไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแนะนำเราว่าเอ้ยทำไมเราไม่ไปบ้างอะไรเงี้ยเพราะคุณแม่ก็จะอยู่แต่บ้านอยู่กับแฮร์รี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเนาะอันนี้คือเล่าในเคสของตัวเองเนาะทุกคน แต่คุณแม่ก็ไม่ค่อยอยากออกไปไหนนะคะ จน ล่าสุดเมื่อประมาณเมื่อเดือนที่แล้วเนาะก็เริ่มแบบเออนัดเพื่อนแล้วก็ลงแบบไป night out อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราก็ชอบนะอะไรเงี้ยก็โอเค ถ้าเกิดว่าไปเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็กลับเช้าทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคน เออก็แบบว่าเออจริงๆก็ไม่เช้าหรอกวันนั้นก็ประมาณตี 3กว่าตี 4อะไรเนาะได้นอนค่ะ ก็ประมาณเนี้ยค่ะ ทุกคนมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มี lifestyle ของเราแบบมีพื้นที่ของเราก็โอเคคุณแม่ก็ชอบนะคะก็ประมาณนี้ทุกคนมาเล่าสู่กันฟังเนาะมาแชร์นะคะมาแชร์เล่าสู่กันฟังโอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปดูปลาอีกรอบปลาน่าจะใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวยังไงวันนี้คุณแม่ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันส้มตำเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะได้แบบตำโชว์หรือเปล่านะคะเพราะว่าวันนี้สามีไป GP เนาะ สอบถามเรื่องไอ้ flu vaccination เนาะทุกคนให้ลูกค่ะเพราะว่า ค่ะก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าสามีมาเนี่ยคุณแม่ก็อยากจะใช้เวลากับครอบครัวก็อาจจะไม่ได้แบบว่าทำคลิปอะไรเงี้ยก็อาจจะแค่ถ่ายรูปแบบว่าโพสต์แล้วกันเนาะทุกคนค่ะถ้าแบบน่าทานเนาะถ้าน่าทานถ้าตำออกมาแล้วน่าทานเนาะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามชมนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ใหม่ในอังกฤษ mom Mai lifestyle Thai-UK ด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากติดตามด้วยเนาะถ้าเผลอเข้ามาแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วย please subscribe like and share ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะวันนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ